กราบสวัสดีครูบาอาจารย์และก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระมเหศวรนะครับ ที่ก็คิดว่าน่าอยากจะ ผมตั้งใจว่าอยากจะนำเสนอมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เสนอให้รับพิจารณากันนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้นำเสนอนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นพระมเหศวรนะครับ เป็นเนื้อชินเงิน ก็หลายท่านนะครับ ก็คงจะไม่ต้องอธิบายมากมายนะครับ ว่าประวัติเป็นมายังไงเนาะนะครับ แต่ก็ให้รู้ระยะเวลานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะใช้ประกอบในการพิจารณา พระมเหศวรเนี่ยนะครับ กรุแตกเมื่อประมาณปี 2456 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะอายุ 110 ปีแล้วครับ กรุแตกนะครับ ส่วนสันนิษฐานว่าการสร้างก็น่าจะอยู่ในช่วงของยุคสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ หรือยุคสมัยประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ในกรุนะครับ เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 600 ปีนะครับ อยู่ในที่ที่ในไม่มีอากาศนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวนะ ทำให้ผิวพระนะครับ ที่ตอนที่สร้างใหม่ๆเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อขาวประหลอดนะครับ เป็นเนื้อขาววาวสวย แต่เนื่องจากระยะเวลาผ่านไปนะครับ ก็ทำให้เกิดความกร่อนนะครับ เกิดความกร่อนตามธรรมชาตินะ แล้วก็มีคราบความเก่าเข้ามานะครับ ตรงไหนที่มีหลุมนะครับ ก็จะมีพวกคราบขาวๆเทาๆนวลๆอย่างนี้นะครับ ปนอยู่เต็มไปหมดนะครับ หาน้อยนะครับที่พระกรุจะผิวสะอาดนะครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยเนี่ย แต่ว่าเน้นพิมพ์ทรงถูกต้องเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นความคิดผมนะครับ เป็นความคิดผม ถ้าจะไปเล่นอย่างนั้นนะครับ ผมว่าเก๊แน่นอนนะครับ ต้องเอาความเก่านะครับ พิจารณาความเก่า แล้วก็ดูจากพุทธศิลป์นะครับ เทคโนโลยีสมัยนั้นมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ปัจจุบันมีแต่ว่าในอดีตไม่มี เราก็ต้องใช้ในการประกอบนะครับ เอาให้ดูกันนะครับ มือสั่นนิดนึงเนาะ ผมโทษทีนะครับ กำลังจะหาที่พิงอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ เนื้อขององค์พระเนี่ย ส่วนมากและผิวท่านจะขรุขระอย่างนี้นะครับ ไม่เรียบ อันเนื่องมาจากนะครับ เกิดจากการกัดกร่อนนะครับ เกิดการสึกหรอตามระยะเวลาที่อยู่ในเจดีย์นะครับ ที่อยู่ภายในตรงนั้นแทบจะอากาศไม่มีนะครับ เป็นระยะเวลา 600 กว่าปีถึง 700 ปีครับ ทำให้เกิดสภาพอย่างที่เห็น เขาเรียกว่าความเก่านะครับ เนื้อจะประมาณนี้อ่ะทีนี้ผมจะให้ดูถ้าเป็นเก๊นะครับ ถ้าเป็นเก๊ปัจจุบันที่เขาทำเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะหยิบองค์นี้มาให้ดู อันนี้ผมก็ซื้อมาก็อันนี้ก็หลายตังค์นะครับเนี่ยองค์เก๊เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับหลักพันนะครับ แต่ผมก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าการที่เราจะศึกษาอะไรให้มัน รู้นะครับ ให้รู้จริงๆเนี่ย มันก็ต้องเจ็บบ้าง รู้ต้องรู้ว่าไม่แท้นะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ ผิวนะครับ ดูผิวก่อนเบื้องต้น เห็นไหมครับเรียบ นะครับ เรียบเป็นเรียบมันเรียบร้อยนะครับผม หากลองคิดดูนะครับ ถ้าช่างเขาทำเป็นผิวขรุขระขรุขระเกิดจากการทำให้เป็นเบ้าหลอมขรุขระอย่างนั้นเนี่ยมันจะยากมากนะครับ แล้วก็มาทำผิวโอ้ ระยะเวลาคงจะนานมากนะครับ เอามาขายแค่1,000 2,000มันไม่คุ้มนะครับ เปรียบเทียบกันเห็นไหมครับเห็น นี่ ของแท้เห็นไหมครับ แต่ว่าเฉดอย่างนี้นะครับ มันก็มีหลายแบบนะครับ อาจจะมีผิวอาจจะเรียบน้อยบ้าง เอาให้ดูเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ ใช้ในการประกอบ โดยหลักก็คือนะครับ โดยหลักก็คือต้องมีคราบกรุนะครับ 2ผิวจะต้องไม่เรียบ มีการกร่อน มีการผุตามเวลานะครับ 3ต้องไม่มีเครื่องมือ ในการตกแต่งเช่นตะไบนะครับ ตะไบจะต้องตัวนี้จะต้องไม่มีนะครับ จะต้องไม่มี ปัจจุบันเขาก็ทำได้นะครับ ถ้าเก๊ดีนะครับ เก๊ดีก็สามารถทำได้ นะครับ ถ้าเก๊แบบเก๊ตลาดเลยนะครับ เก๊แบบกระจอกเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เก๊นี่เก๊แบบ คือถ้าใครไปซื้อก็สมควรโดนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าอยู่ในกรอบก็ไม่แน่นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในกรอบ โอ้โห เห็นแล้วแบบตะลึงเลยครับ สวย เพราะว่าเทคนิคของพ่อค้าขายพระบางทีเขาก็ให้อยู่ในกรอบนะครับ เขาไม่ให้เราเอาออกมา พอแกะออกมาปั๊บนะครับ เห็นตะไบนี้ก็จบแล้วนะครับ ยังไงก็สร้างเมื่อประมาณไม่เกิน50 ปีให้หลัง นะครับ หรือจะไวกว่านี้ เนื้อมันก็ไม่ได้นะครับ เขาก็พยายามจะเลียนแบบคราบกรุนะครับ สังเกตดู พยายามจะทำให้มีคราบกรุเห็นไหมครับ นี่ ขวามือนี่องค์นี้องค์แท้นะครับ ซ้ายมือนี่องค์เก๊เปรียบเทียบกันการทำผิว มันคนละอย่างกันเลยนะครับ อันนี้ทำให้จะพยายามใช้เทคนิคในการโปะเอาอะไรมาโปะนะครับขาวๆมีสีน้ำตาลอ่อนๆผสม แต่ว่าดูแล้วมันก็ยังใหม่นะครับแต่ถ้าของเก่านะมันจะต้องสีออกอย่างนี้ซีดๆนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆเห็นไหมครับ องค์เก๊จะเป็นอย่างนี้ ถ้าองค์แท้ ดูผิวครับ ก็จะมี ตรงไหนที่มันกร่อนนะครับ ก็จะเป็นหลุมนะครับ แล้วก็จะเห็นเนื้อเป็นสีเทาๆนะครับขึ้นมา แต่จริงๆองค์นี้เป็นสนิมเงินเป็นชินเงินนะครับ เป็นชินเงิน ถ้าถูเข้าไปลึกๆก็จะเห็นเป็นเนื้อสีเงินๆนะครับ สีขาวๆ เป็นจุดสังเกตให้เราสังเกตได้ง่ายนะครับ ผมจะไม่ชี้ตำหนินะครับ เพราะว่าพระมเหศวรเนี่ยถ้าชี้ตำหนินี่จบเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงขอบจะต้องบางนะครับ ตรงขอบบาง นะครับ ส่วนอันเก่าอันใหม่ที่เขาทำจะหนานะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าทำถอดแม่พิมพ์มันจะหนา อันนี้คือเก๊ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเก๊ดีหน่อยก็อย่างนี้นะครับที่เห็นนี่องค์ขวามือนี่นะครับ เก๊ดีนิดนึงนะครับ อันนี้รับรองได้ว่า มือใหม่โดนแน่นอนครับ โดนแน่นอน นะครับ ก็มีคล้ายๆกัน แต่ผิวนะครับ ผิวเนี่ย อายุตั้งเกือบ700 ปีเนี่ยจะไม่มีจุดชำรุดจะไม่มีอะไรแบบ ไม่มีคราบกรุซะเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ บางทีเขาก็จะบอกว่าล้าง แต่ล้างยังไงนะครับ ผิวที่มันแตกอย่างเงี้ยนะครับ ผิวขององค์พระที่แตกๆเงี้ยหรือว่าเป็นหลุมๆเนี่ยมันต้องมี นะครับ อย่างนี้ไม่มีเลยนะครับ มันก็ผิดปกติ นี่นะครับ อันนี้ดูยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกองค์นะครับที่ผมจะให้ดูนะครับ ถ้าองค์แท้ นะครับแม้ จะสีจะเฉดจะต่างกันนะครับ จะต่างกัน การที่มาที่ไปการล้างการทำความสะอาดการใช้งานจะต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ ผิวขององค์พระนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่เรียบ นะครับให้ดูกันใกล้ๆ เห็นไหมครับ อันนี้ชินเงินเหมือนกันองค์เล็ก เราก็นึกภาพดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเขาจะทำปลอมนี้ขึ้นมาเขาจะต้องเซาะแม่พิมพ์ทำให้มันเก่าๆทำมันขรุขระอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ยากที่สุด องค์นี้ก็จับมาพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่าดูง่ายนะครับ ดูง่าย ที่มาที่ไปก็ดีนะครับ เห็นไหมครับ ความสวยจะ คือแม้เนื้อจะต่างกันนะครับ แต่ว่า ความสวยเนี่ยยังไงยังไงนะครับ ก็ไม่หนีกัน ขรุขระเหมือนกันนะครับ มีคราบกรุเหมือนกัน นะครับนวลๆพวกนี้ นะครับ สนิมขุมก็มีการระเบิดนะครับ ให้ดูใกล้ๆกันเนาะ เท่าที่ศักยภาพกล้องมือถือผมจะถ่ายได้นะครับ เห็นไหมครับ มีคราบกรุคราบอะไรครบ ผิวขรุขระนะครับ นี่ก็มีรอยจุดแตกจุดร้าจุดระเบิดนะครับ เห็น ครับ แม้จะเนื้อต่างกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็จะคล้ายๆกันคือผิวจะไม่เรียบนะครับ ผิวจะไม่เรียบตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมครับ แล้วก็จะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับที่ อันนี้อยู่ในกรอบพลาสติกจะดูยากนิดนึงเห็นไหมครับ เห็นคราบกรุไหมครับ ผิวจริงๆจะขรุขระนะครับจริงๆจะขรุขระถ้าดูกล้อง อันนี้มีตามีจมูกนะครับ แล้วก็แหว่งตรงนี้จะแหว่งนะครับแหว่งธรรมชาตินะครับตั้งแต่หน้าที่จะตอนที่ออกมาจากกรุใหม่ๆนะครับเพราะว่าลักษณะไม่ได้เนื้อจะไม่ขาวนะครับเก่ามากมาตามอายุแล้วน่าจะเป็น100 ปีแล้วนะครับแตกมาเนี้ยนะครับอันนี้ก็ชินเงิน ก็จะมีจุดสนิมตีนกาให้เห็นหรือว่าปานดำนะครับมีให้เห็นประปรายครับอีกองค์นะครับที่องค์นี้ดูยากมากนะครับทีแรกองค์นี้นะครับที่เห็นในตลาดพระเนี่ยก็วางขายแบบไม่ได้น่าสนใจนะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันเหมือนพระเก๊นะครับดูไกลๆแต่พอผมหยิบกล้องเข้ามาปั๊บนะครับส่องปุ๊บทีนี้ผมดูเนื้อนะครับผมตกใจเลยเห็นไหมครับเห็นคราบกรุไหมครับขึ้นเต็มไปหมดแล้วก็สนิมนะครับตีนกาเห็นไหมครับสนิมดำขึ้นเต็มองค์พระนะครับสลับกันอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อชินเขียวนะครับจะเขียวๆออกเขียวนะครับออกเทาๆเขียวๆนะครับแสดงว่าตะกั่วเยอะนะครับก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับคือบางครั้งพระที่อยู่ตามตลาดนัดเราก็ตลาดพระบางครั้งเราก็จะไปตีเก๊ตลอดนะครับต้องส่องดูความเป็นธรรมชาตินะครับมีหลุมนี่นะครับมีหลุมนะครับผิวหน้าองค์พระขรุขระเห็นไหมครับมีอันนี้คิดว่าเจ้าของเก่าล้างนะครับล้างแบบล้างเล่นแบบล้างแบบเละมากเลยนะครับแต่ยังคือถ้าเป็นพระเก่ายังไงยังไงก็ให้เราทิ้งร่องรอยของความเก่าให้เห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับผิวจะขรุขระไม่เรียบครับแล้วก็ที่ผมฟันธงเลยว่าองค์นี้ไม่ได้ปลอมแน่นอนเห็นไหมครับเห็นหลุมนี่ไหมครับตรงนี้ที่มาจากการหล่อนะครับหลุมบุ๋มลงไปนะครับแล้วก็เห็นคราบกรุอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับ นี่อันนี้จุดสังเกตของผมนะก็ เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ หากเราพอมีความรู้เรื่องโลหะนะครับ มันก็จะตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้น บางคนก็จะถามผมว่าอ้าว แล้วผมดูทั้งหลวงพ่อเงินดูทั้งพระสมเด็จดูทั้ง มเหศวรเนี่ย ดูได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วก็เหมือนอ่านหนังสือเนาะ หากเราอ่านหนังสือเป็นแล้วนะครับสะกด เป็นแล้วนะครับสระเป็นสะกดเป็น หนังสือมากี่เล่มนะครับเราก็อ่านได้เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกัน พระยุคสมัยโบราณเนี่ยพระกรุพระนั้นมันดูง่ายนะครับแค่ดูความเก่าให้เป็น นะครับอย่ายึดแม่พิมพ์อย่ายึดตำหนิอย่ายึดพิมพ์แค่นั้นแหละนะครับมันก็จบแล้ว อันนี้ดูแบบ เห็นไหมครับดูเหมือนถ้าผิวเผินเนี่ยนะครับ ผิวเผินเนี่ยวางเป๊กเลยนะครับอย่างเงี้ยมันเหมือนพระเก๊ นะครับ ไปให้ใครไปให้เซียนดูเขาเซียนเขาต้องตีเก๊นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงกล้องแต่ถ้าลงกล้องเนี่ยต้องสะดุดแน่นอนนะครับเพราะว่า เก๊โอ้โหผมว่าคนที่จะทำเก๊นี้ ถ้าทำได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหรับประกันได้เลยครับว่าองค์ละล้านเนี่ยองค์ละ 4-5 แสนสบายเลยนะครับ เขาไม่มาเอามาขายหลักร้อยนะครับผมอันนี้ตลาดนัดผมก็จับมาไม่กี่ร้อยเองนะครับองค์นี้ นะครับ แต่ถ้าพระเก๊นะครับเก๊ดีหน่อยนี่ก็อย่างนี้เนี่ยอีกนี้ก็อันนี้ก็เก๊ดีนะครับเก๊ดี นี่ นะครับผิวเผินมองผิวเผินก็ใช่นะครับ เนื้อขรุขระ แต่หากเราพิจารณาอย่างลึกซึ้งนะครับพิจารณาดีๆแล้วเนี่ย มันดูแปลกๆนะครับเพราะว่าขอบก็จะหนานะครับแล้วก็คราบกรุอะไรไม่มีเลย นะครับ แล้วก็สนิม แล้วก็ ความเก่านะครับมันยังไม่ถึงนะครับมันยังไม่ใช่ นะครับหากเราเทียบกับองค์นี้นะครับ ดูความแห้งความเก่าแห้งนะครับเห็นไหมครับมันคนละเรื่องกันเลยนะ นี่ เห็นไหมครับอันนี้ผมตีเป็นผมว่าไม่ดีนะครับในองค์นี้นะครับไม่ดี เพราะมีหลายจุดที่เราดูแล้วมันดูขัดหูขัดตาอยู่นะครับ โลหะก็ยังเก่าไม่ถึงนะ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ อีกองค์นะครับที่ ผมว่าอันนี้จะดูยากนิดนึงนะครับ ดูเหมือนเก่านะครับดูเหมือนใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่นะครับองค์เก่าเหมือนกัน เห็นไหมครับอันนี้ผิวจะไม่ขรุขระมากนะครับจะมีคราบกรุขึ้นเต็มเลยนะครับคราบกรุ นะครับ อันนี้ เนื้อนี้เนื้อดีนะครับ เนื้อสวย เนื้อนี้เห็นไหมครับ ครับสึกหมด ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาไปรักษาเก็บไว้ยังไงนะครับ แบบ บูบี้หมดเลยนะครับ แต่ดูคราบความเก่าแล้ว ใช่ครับใช่ แต่องค์นี้ก็ยังไม่ 100% นะครับ ยังไม่ร้อยเพราะว่ามันยังมีจุดบางจุด แต่ที่ 100% นะครับ องค์นี้2องค์นี้ที่ผมคิดว่าที่ผมมั่นใจว่า 100% เพราะว่า เห็นไหมครับ มันมีอยู่2อย่างที่ผมพิจารณาก็คือ1ความเก่า ความแห้ง แล้วก็การสึกของเนื้อองค์พระมีลักษณะคล้ายกันนะครับ เห็นไหมครับ คล้ายๆกันแล้วก็มีคราบกรุ นี่ อันนี้เป็นจุดสังเกตสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ยังไม่ต้อง advance อะไรมาก ก็จะเห็นก็จะสามารถตัดสินใจได้นะครับ ไปดูในตลาดพระ แต่ก็มันไม่ได้มีบ่อยนะครับ ผมก็เดินบ่อยนะ แต่ว่าโอกาสที่จะได้เจอเดี๋ยวนานๆที ก็ถามว่าพระพวกนี้มาจากไหนนะครับ ก็คือมาจากบ้านคนเรานี่แหละนะครับ คุณปู่คุณทวดเก็บรักษาไว้นะครับ พอตายไปคุณพ่อก็ ไม่ได้ชอบพระอะไรมากมาย ก็เก็บไว้ พอคุณพ่อตายปุ๊บนะครับ หลานนะครับ ยิ่งหนักเลยทีเนี้ยเอาไปขายองค์ละ 40-50 บาทองค์ละ100นะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชม ก็เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของนักสะสมพระเครื่องนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่มีเงินเยอะนะครับ อยากจะชัวร์นะครับ มีเงินเป็นล้านก็ ไปเลยครับ ขึ้นห้างนะครับ ขึ้นห้าง แล้วท่านก็จะได้พระ ประมาณนี้นะครับ เนื้ออยู่ประมาณนี้ นะครับ ที่เขาจะให้ท่าน อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะเนื้อ อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับที่ได้ถ้าได้หลักล้านนะครับ 4-5 แสนนี่ขึ้นไปเนี่ย แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยท่านก็จะเจออย่างนี้นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันว่าผ้าแท้ นี่นะครับ ถ้าเป็นผมอะ100ผมก็ยังไม่เอานะครับอันนี้ถ้าจะเอามาแขวนขึ้นคอนะ100ผมก็ไม่เอานะครับ อย่างเงี้ย นะครับอย่างที่ผมมั่นใจก็คือจะต้อง แบบนี้นะครับ2องค์นี้เท่านั้น3องค์นี้ นะครับองค์ชินเขียวแล้วก็นี่นะครับ3องค์นี้ อันนี้แน่นอนนะครับไม่ต้องให้ใครมารับประกันด้วยนะครับ ไม่ต้องมีใบเซอร์นะครับ ไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น แขวนเอาอานุภาพนะครับ เพราะว่า ในใบทองนะครับ ก็บอกอยู่ว่าผู้ใดที่แขวนเนี่ยอาราธนาถูกวิธีเนี่ย จะสำเร็จนะครับ เพราะว่า ฤาษีสร้างด้วยฤทธิ์นะครับ พระของกรุมเหศพระที่ออกจากกรุ วัดพระศรีรัตนจังหวัดสุพรรณเนี่ยครับ ฤาษีสร้างด้วยฤทธิ์นะครับ ไม่ได้เทหล่อนะครับ แล้วก็ไม่ได้สร้างที่สุพรรณ นะครับ จะสร้างที่ไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่าใบลานทองมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น แต่ว่าสร้างและเอาไปบรรจุที่สุพรรณบุรีนะครับ ระบุตีปีความหมายอย่างนั้น นะครับ ดังนั้นถ้าได้พระแท้นะครับ จะพิมพ์ไหนก็แล้วแต่เนื้อยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าขึ้นคอได้ก็จบแล้วครับ เพราะว่าพระมเหศวรหรือพระที่อยู่ในกลุ่นี้ อานุภาพเท่ากันนะครับ อานุภาพเท่ากัน นะครับ ส่วน พิมพ์ของใครสวยแล้วบอกว่าราคาแพงอันนั้นมันก็แล้วแต่การตลาดนะครับ คนที่เขาจะขายให้ท่าน แต่ผมแนะนำให้ท่านดูวันนี้ก็คือเนื้ออย่างนี้นะครับ ดูไว้ นะครับ ไปเดินตลาดนัด ถ้าเห็นก็ จับไว้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ จะเป็นเนื้อประเภทนี้อีกแบบหนึ่งที่ท่านจะเจอในตลาดนัด จงระวังนะครับ อันเนี้ยขวามือผมนี่องค์เก๊นะครับ เห็นไหมครับ เก๊แบบเก๊ตลกเลยนะ แต่ว่าสังเกตดูนะครับ ข้างมีรอยตะไบ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาใส่กรอบนะครับ แล้วก็ ไม่ให้เราส่องดูเนี่ย อันเนี้ยอาจจะโดนได้ ความคมชัดอะไรก็ไม่มีนะครับ ลักษณะการหล่อก็ไม่น่าจะหล่อด้วยฤทธิ์ของฤาษีนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย หนาๆนะครับ อันนี้แต่ว่าถ้าใส่กรอบนะครับ เฉดที่ท่านเห็นเนี่ยไม่แน่นะอาจจะโดนได้ นะครับ แต่ถ้าดูแล้วก็แทบจะไม่เป็นพระมเหศวรเนาะดูแล้วดูมันก็ตื้นมากนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่จะศึกษาและสะสม พระมเหศวรนะครับ ผมให้สรุปได้ดังนี้ก็คือ การที่จะสะสมพระมเหศวรนะครับ ให้เน้นที่ ดูความเก่าเป็นหลักนะครับ ความเก่าก็ดูจากอะไรดูคราบกรุ นะครับ ดูคราบกรุ2นะครับ ดูการกร่อนของโลหะมันต้องมีให้เห็นนะครับ3ดูเครื่องไม้เครื่องมือที่สมัยนั้นที่เขามีนะครับ แล้วก็ปัจจุบัน มีอดีตจะต้องไม่มีนะครับ บางอย่างเช่นรอยตะไบอันนี้ก็ไม่มีต้องไม่มีนะครับ ถ้ามีก็คือไม่ใช่ นะครับหากเราดูแค่นี้ได้นะครับ มันก็น่าจะจบแล้วนะครับ มันก็จะจับได้แล้ว เอายึดเป็นว่าผิวต้องไม่เรียบนะครับ มีคราบกรุ นะครับ ดูแบบสีแห้งๆนะครับ ไม่ใช่ว่าดำปีอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าดำอย่างนี้เลยนะครับอาจจะดำอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับจะต่างกัน คือถ้าเราได้เห็นของจริงเนาะผมเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะถ้าได้เห็นของจริงเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านจะนึกภาพในจินตภาพออกนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นเนี่ย ดูในมือถือหรือว่าดูใน YouTube มันก็อาจจะได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะขยายเนื้อพันเท่าให้ดูนะครับ แล้วก็ขยายเนื้อละเอียดกว่านี้นะครับ อันนี้ก็แค่ใช้กล้องมือถือธรรมดานะครับ ถ่ายเนาะอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แถมมือก็สั่นๆเนาะนะครับ ก็หวังว่าท่านได้ดูแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ศึกษาไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ หากท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ